เมื่อเด็กเรียนขี้อายสุดเฉิ่มลุกขึ้นมาปฏิวัติตัวเอง ก่อนจะก้าวขึ้นเป็นหนุ่มที่เคยทำเงินสูงสุดได้ถึงเดือนละ 4 ล้านกว่าบาท อย่าเข้าใจผิดนี่ไม่ได้กำลังเล่าอนิเมะเรื่องไหนให้ฟัง แต่คือเรื่องจริงจากหนุ่มญี่ปุ่นวัย 20 ต้นๆคนนี้ เอสุเกะ นักศึกษาปี 4 คณะวิทย์มหาลัยโตเกียวมอันดับหนึ่งในญี่ปุ่น ชีวิตแต่ละวันเขาก็คือนักศึกษาคนหนึ่งที่เรียนหนังสือเหมือนเพื่อนร่วมคลาสแต่ในเวลาว่างงานพาร์ทไทม์ที่เขาเลือกทำกลับแตกต่างไปจากคนอื่นๆ คือในขณะที่เพื่อนๆ เลือกเป็นครูสอนในโรงเรียนกวดวิชา หรือครูสอนพิเศษส่วนตัว แต่เขาเลือกทำอาชีพบาร์โฮสแห่งคลับดาลิงไอดอลที่ฮอตสุดๆ ด้วยการขึ้นแท่นตัวท็อปอันดับ 3 หลังทำงานได้เพียงแค่ 1 ปีเท่านั้น แถมยังเคยทำสถิติทำยอดขายต่อเดือนทะลุ 18 ล้านเยน หรือเกือบ 4.4 ล้านบาทอีกต่างหาก แต่ก่อนที่เขาจะมาถึงจุดนี้ มองย้อนกลับไปแทบไม่น่าเชื่อว่าคือคนเดียวกัน เพราะในอดีตสมัยมัธยมเอสุเกะเป็นหนุ่มเนิร์ดแว่นหนา ที่ทั้งขี้อายไม่มีความมั่นใจในตัวเอง แล้วก็ชอบเก็บตัว เลยไม่ได้สนใจเรื่องแฟชั่น และการทำให้ตัวเองดูดีเลย แถมไม่เคยกล้าคุยเล่นกับเพื่อนผู้หญิง เหมือนกับที่เพื่อนคนอื่นๆทำกันด้วย ในหัวของเอสุเกะมีแต่คำว่าตั้งใจเรียน เขาเลยมุ่งมั่นทำเกรดให้ดี เพื่อให้สามารถสอบเข้ามหาลัยโตเกียวได้ตามเป้า และเขาก็ทำมันได้สำเร็จ โดยการเป็นหนุ่มเฟรชชี่วิศวะ สาขาวิศวกรรมฟิสิกส์ของมหาวิทยาลัยในฝัน จากนั้นเอสุเกะก็เริ่มหันมาทำให้ตัวเองดูดี ศึกษาแฟชั่นต่างๆ มากขึ้น แล้วก็ได้แฟนคนแรกกับเขาสักทีตอนเข้ามหาลัยปีแรก ชีวิตในรั้วมหาลัยของเอสุเกะก็ไม่ได้แตกต่างจากคนอื่น เขาตั้งใจเรียนและทำกิจกรรมที่สนใจ อย่างการเข้าชมรมเทนนิสและสังสรรค์กับเพื่อนตามโอกาส จุดเปลี่ยนของเขาจริง ๆ เกิดขึ้นตอนเรียนปี 3 เมื่อมีคนรู้จักมาทักว่าทำไมไม่ลองไปเป็นบาร์โฮสดูละ ซึ่งเป็นช่วงที่เขากำลังฝึกงานในบริษัทไอทีด้านทรัพยากรบุคคลพอดี และรู้สึกว่าไม่มีอะไรให้ต้องเรียนรู้เพิ่มแล้ว เขาเลยคิดทบทวนกับตัวเอง ก่อนตัดสินใจไปทำพาร์ทไทม์เป็นบาร์โฮสในที่สุด ถึงเอสุเกะจะเป็นบาร์โฮสได้แค่ปีกว่าๆ แต่เขาก็ก้าวขึ้นสู่อันดับ 3 อย่างรวดเร็ว และได้เอาวิธีคิดจากการเรียนมหาลัยมาใช้ โดยการตั้งเป้าหมายเพื่อให้บรรลุผล ซึ่งเป้าหมายของเขาคือยอดขายและการมองหาลูกค้าใหม่ บวกกับจุดขายเรื่องการเป็นนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยอันดับหนึ่งของประเทศ เลยทำให้เขาต่อบทสนทนาที่น่าดึงดูด และฟังดูเป็นเหตุเป็นผลกับลูกค้าได้อย่างโดนใจ ขณะเดียวกัน ถ้ามีคนพูดถึงสิ่งที่เอสุเกะไม่รู้ เขาก็จะแสดงออกแง่มุมเหล่านั้นอย่างไม่ปิดบัง จนทำให้ลูกค้าพูดบ่อยๆว่าเขาน่ารัก ซึ่งนี่ก็เป็นเสน่ห์ที่ทำให้เอสุเกะแตกต่างจากคนอื่น แต่ถึงอย่างนั้นสิ่งที่ยากในการทำงานลักษณะนี้ก็คือการอ่านใจลูกค้า ต้องเดาทางให้ถูกว่าสาวๆมีความต้องการแบบไหน ไปจนถึงการมีวินัยในการทำงาน อย่างการตรงต่อเวลา และการสบตาผู้คนเมื่อทักทายกัน เรียกได้ว่าอาชีพบาร์โฮสทำให้ผู้ชายคนนี้ได้เรียนรู้อะไรมากมาย มากกว่าที่เคยเจอมาจากงานอื่นๆ และเอสุเกะก็หวังว่าเขาจะได้ขึ้นเป็นตัวท็อปอันดับหนึ่งประจำบาร์แห่งนี้ได้ในสักวัน